แก้วเป็นหญิงสาววัย20ต้นๆที่เติบโตมาพร้อมกับเสียงปืนและเรื่องเล่าขานลี้ลับในป่าดงพงไพรที่มีอยู่มากมายและเป็นลูกสาวของพรานรุ่นใหญ่ที่อยู่ในหมู่บ้านซึ่งมีความชำนาญในการใช้อาวุธและวิชาอาคมต่างๆตัวของแก้วเองเข้าป่าล่าสัตว์กับพ่อมาตั้งแต่อายุ18จนมีความชำนาญช่ำชองไม่ต่างอะไรกับพรานที่เป็นหนุ่มๆทุกครั้งตลอดการเข้าป่าล่าสัตว์ผู้เป็นพ่อจะเคียงข้างลูกสาวเข้าป่าไปล่าสัตว์ไม่เคยห่างสั่งสอนและถ่ายทอดทุกอย่างที่ตนนั้นมีให้ลูกสาวไปจนหมดจนเมื่อถึงคราวที่พ่อนั้นต้องเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บหลังจากที่ทั้งสองพ่อลูกไม่ได้เข้าป่าล่าสัตว์มาร่วมครึ่งเดือนทำให้เสบียงอาหารเนื้อแห้งที่เก็บเอาไว้ก็เริ่มล่อยหลอลงไปเพราะว่าอยู่กินกันถึงสี่ปากโดยที่มีพ่อแม่และน้องชายอีกคนอาการเจ็บไข้ของผู้เป็นพ่อก็ยังไม่หายขาดจำเป็นที่แก้วจะต้องเข้าป่าไปเพียงผู้เดียวเพื่อล่าและเอาเนื้อสัตว์นั่นมาเก็บไว้เป็นอาหารต่อไปแม้ว่าครั้งนี้จะไม่มีพ่อเข้าป่าไปด้วยก็ตามจนเมื่อช่วงเช้าหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วแก้วก็สะพายเอาย่ามที่แม่ห่อข้าวใส่ไว้ให้และถือปืนลงจากเรือนเดินตรงดิ่งไปยังผืนป่าใหญ่โดยความที่ครั้งนี้ต้องเข้าป่ามาเพียงผู้เดียวแก้วเองก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษนอกจากจะมีอันตรายจากสัตว์ป่าแล้วก็จะมีพรานพวกเดียวกันนี่แหละที่อันตรายไม่แพ้สัตว์ป่าไม่มีใครสามารถที่จะไว้ใจใครได้ในผืนป่าที่ดิบเถื่อนทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำไปยังผืนป่าสายตาต้องว่องไวส่วนปืนก็เตรียมพร้อมที่จะสับไกยิงได้ทันทีจนเข้าไปถึงที่หมายเอาเกือบบ่ายโมงซึ่งจะช้ากว่าปกติเพราะต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลาเมื่อไปถึงก็รีบปีนขึ้นไปบนนั่งห้างที่เคยนั่งห้างอยู่กับพ่อเมื่อคราวก่อนนั่งพักกินข้าวเที่ยงอยู่บนนั่งห้างนั่นเพื่อรอเวลาให้สัตว์ป่าผ่านเข้ามาให้ยิงเสียงนกเสียงสัตว์ส่งเสียงร้องกันเจื้อยแจ้วแต่ก็ยังไม่มีสัตว์ป่าขนาดใหญ่โผล่เข้าไปใกล้แถวนั้นทั้งที่ทุกครั้งที่เข้ามานั่งห้างกับพ่อจะมีสัตว์ป่าเดินไปมาหากินอยู่มากมายให้เห็นสามารถที่จะเลือกเอาสัตว์ป่าที่มีความสมบูรณ์และอ้วนพีได้ง่ายๆแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นสัตว์ป่าพวกนั้นกลับไม่โผล่มาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียวระหว่างนั้นแก้วก็นั่งเช็คปืนเช็คกระสุนเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่ตลอดเวลาไม่ให้พลาดจนเมื่อความมืดเริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมทั่วทั้งผืนป่าเสียงร่ำร้องของสัตว์ป่าที่มีอยู่น้อยนิดก็ยิ่งพากันเงียบสงบเข้าไปใหญ่แม้แต่เสียงจิ้งหรีดเลไลแมลงปีกแข็งก็ไม่ส่งเสียงกรีดร้องใดๆให้ได้ยินแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาบางๆทำให้ป่าดูลึกลับกว่าที่เคยเป็น เวลาผ่านไปหลายชั่วโมงขณะที่นั่งรอสัตว์ป่าผ่านเข้ามาแต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้สัตว์ป่าตามที่ต้องการหรือไม่ช่วงเวลานี้มีเพียงแค่ความเงียบและสายลมเย็นที่พัดผ่านคืบคลานไปกระทั่งถึงช่วงกลางดึกขณะที่แก้วเองกำลังรู้สึกง่วงนอนเพราะปกติเข้าป่ามากับพ่อหลังจากที่ยิงสัตว์ป่าแล้วพ่อก็จะปล่อยให้แก้วนอนอยู่ตลอดส่วนพ่อจะนั่งอยู่ยันเช้าเป็นแบบนั้นเรื่อยมาจนเกิดเป็นความเคยชินเมื่อต้องเข้าป่ามาเพียงคนเดียวแก้วเองต้องทนฝืนกับความง่วงเหงาหาวนอนซึ่งเป็นสิ่งปกติที่พรานทั่วไปจะต้องปฏิบัติไม่เช่นนั้นอาจจะพลาดท่ากลายเป็นผีเฝ้าป่าไปได้พยายามปลุกสติของตนเองให้ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา จนจู่ๆก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนดังขึ้นเบาๆใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงการเดินสองเท้าซึ่งก็น่าจะเป็นคนอย่างที่แก้วคิดไว้พยายามเงียหูฟังจนเสียงฝีเท้านั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆก็มองเห็นร่างของชายคนหนึ่งในแสงจันทร์เมื่อยิ่งเดินเข้ามาใกล้แก้วถึงได้รู้ว่านั่นคือพ่อพรานคำซึ่งเป็นพ่อของตนเองพ่อค่อยๆเดินย่ำเข้ามาช้าๆท่าทางก็เหมือนกับคนปกติทั่วๆไปแต่บางอย่างอาจจะดูไม่ชอบมาพากลแม้กระนั้นแก้วก็ไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรเพราะเมื่อคราวก่อนตนกับพ่อก็มาที่นั่งห้างนี้เมื่อเข้ามาถึงใต้ต้นไม้พ่อก็ส่งเสียงร้องเรียกแก้ว กลับบ้านเถอะลูกกลับบ้านได้แล้วแก้วเอ้ยเข้าป่ามาคนเดียวมันอันตรายพ่อเป็นห่วงเองไปเถอะลูกกลับบ้านพ่อส่งเสียงร้องเรียกด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยแต่แก้วกลับรู้สึกหนาวเย็นเยือกไปทั้งตัวแม้จะจำเสียงของพ่อได้แต่ดูแปลกๆไม่เหมือนเดิมและด้วยสัญชาตญาณกับการที่เรียนรู้มามากมายจากพ่อพานคำซึ่งเป็นพ่อของตนเองแก้วก็สังเกตเห็นว่าร่างของชายที่อยู่ตรงหน้านั้นไม่มีเงาในแสงจันทร์และเมื่อมองดีๆสองขาที่เหยียบย่างเดินอยู่มันกลับดูผิดปกติผิดธรรมชาติขยับเขยื้อนเหมือนกับสัตว์สี่ขาที่พยายามเลียนแบบคนทำให้สติของแก้วกลับคืนมาคิดว่าผู้ที่อยู่ด้านล่างนั่นไม่ใช่พ่อของตนเองแน่ก็เลยเอาปืนที่ถืออยู่เล็งลงไปแม้ว่ามือจะสั่นเล็กน้อยจากความหวั่นไหวที่เกิดขึ้นแต่ก็กลั้นใจพูดออกไปเสียงดังว่าแกไม่ใช่พ่อฉันถอยออกไปสิ้นเสียงที่แก้วตะโกนลงไปชายผู้นั้นก็ทำท่าชะงักนิดหน่อยก่อนที่จะหัวเราะลั่นเป็นเสียงที่ฟังดูแล้วน่าขนลุกฉลาดนักนะนางเด็กน้อยแต่ดูสิว่าจะรอดไปได้สักแค่ไหน จู่ๆร่างพ่อที่ยืนอยู่ใต้นั่งห้างก็ก้มลงคลานสี่เท้ากลายร่างเป็นเสือลายพาดกรขนาดใหญ่ดวงตาแดงก่ำฟันแหลมคมมันคือเสือสมิงที่ชาวบ้านเคยเล่าขานและได้ยินมาจากพ่อแก้วไม่รอช้าสับไกปืนยิงใส่ทันทีกระสุนพุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมันล้มตึงลงไปที่พื้นแล้วก็ลุกพรวดขึ้นมาไม่มีบาดแผลใดๆจากคมกระสุนของแก้วไอ้ลายเสือสมิงนั่นก็ร้องคำรามลั่นกระโจนพรวดเกาะเข้าที่ต้นไม้มันตะเกียกตะกายจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างให้ได้เพราะคิดว่ายังไงเสียแก้วก็คงจะทำอะไรมันไม่ได้ต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับมันในที่สุดส่วนแก้วเมื่อรู้ตัวว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถจะทำอะไรไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้ก็เลยล้วงเอากระสุนออกมากำเอาไว้ในมือแล้วก็บริกรรมคาถาอาคมที่พ่อได้ถ่ายทอดเอาไว้จนหมดสิ้นพร่ำบ่นในใจเบาๆก่อนที่จะเป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนในกำมือนั่นรีบยัดใส่เข้าในลำกล้องแล้วก็สับไกยิงสวนลงไปทันทีกระสุนอาคมแหวกอากาศพุ่งเข้าที่ลำคอของไอ้ลายเสือสมิงที่กำลังตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาจนตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบเลือดสดๆพุ่งกระฉูดแดงฉานออกมาจากรูกระสุนมันส่งเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและเหมือนจะรู้ตัวว่านางเด็กสาวนี่ไม่ธรรมดาคงจะจัดการไม่ได้ง่ายๆแน่มันรีบลุกพรวดพลาดกระโจนหนีไปในความมืดทันทีหลังจากที่สิ้นเสียงปืนก็ยิ่งไม่มีสัตว์ป่าโผล่เข้ามาให้ยิงแม้แต่ตัวเดียวส่วนตัวแก้วเองก็ไม่มีกระจิตกระใจที่จะล่าสัตว์เพราะเป็นครั้งแรกที่มาพบเจอเข้ากับเสือสมิงจนคิดว่าตนเองก็อาจจะไม่รอดแต่ก็โชคดีที่อาคมของพ่อช่วยเอาไว้ได้นั่งรออยู่ยันเช้าก็ไม่มีสัตว์ป่าโผล่มาให้ยิงแก้วจึงตัดสินใจรีบปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านอาจจะเจอหนูเจอกระต่ายให้ยิงเอากลับไปเป็นอาหารได้บ้างเมื่อสาวเท้าออกมาจากนั่งห้างได้ร่วมครึ่งกิโลแม้ว่าจะระวังตัวเป็นอย่างดีเพราะรู้ดีว่าเสือลำบากยิ่งมีอันตรายมากขึ้นซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นไอ้ลายเสือสมิงที่ดักซุ่มรออยู่มันก็พุ่งกระโจนเข้าใส่ร่างของแก้วทันทีจนปืนที่ถืออยู่กระเด็นหลุดออกจากมือไปในใจของแก้วนั้นคิดว่าคงจะหมดสิ้นหนทางแล้วครั้งนี้คงต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิงเสียแน่ขณะที่ร่างนั้นถูกกรงเล็บของมันตะปบเอาไว้แน่นก่อนที่จะถูกคมเขี้ยวของมันฝังเข้าไปฉีกร่างก็มีเสียงปืนดังระเบิดโตมขึ้นร่างของไอ้ลายเสือสมิงก็กระเด็นออกไปจากร่างของแก้วถึงได้มองเห็นเจ้าของเสียงปืนที่ยิงเมื่อครู่นั่นก็คือพ่อพรานคำนั่นเองแก้วรีบลุกพรวดกระโจนวิ่งไปอยู่ที่หลังพ่อพ่อพรานคำถือปืนเดินจ่อไปที่ร่างของไอ้ลายเสือสมิงที่จู่ๆมันก็คืนร่างมาเป็นคนร่ำร้องขอชีวิตขอให้ปล่อยมันไปสักครั้งหนึ่งมันจะไม่ย้อนกลับมาที่นี่อีกเลยเลือดสดๆแดงฉานก็ยังคงพุ่งทะลักออกมาจากรูกระสุนปืน ที่เจาะเข้าขมับขวาทะลุขมับซ้ายและบาดแผลที่ลำคอจากกระสุนปืนของแก้วเมื่อดูยังไงเสือสมิงนั่นก็ไม่มีทางรอดอยู่ดีพ่อพรานคำถึงได้เดินหันหลังกลับจูงมือแก้วออกไปจากที่นั่นแก้วก้มลงไปเก็บเอาปืนของตนเองขึ้นมาก็เห็นร่างชายเสือสมิงนั่นลุกพรวดกระโจนเข้าใส่พ่อพรานคำทางด้านหลังจึงรีบหันปลายกระบอกปืนสับไกยิงสวนทันทีกระสุนก็พุ่งเข้าไปที่กลางแสกหน้าของไอ้ลายเสือสมิงที่พุ่งเข้ามาจนหงายหลังผึ่งล้มตึงลงไปนอนดิ้นพร่านมันชักกระตุกอยู่เพียงครู่เดียวก็ขาดใจตายสนิทพ่อพรานคำหันไปดูผลงานของลูกสาวก็ยิ้มอย่างพอใจที่ลูกสาวสามารถสืบทอดความกล้าหาญและไหวพริบของพรานป่ามาเต็มตัวแล้วแม้ว่าครั้งนี้อาจจะพลาดท่าไปบ้างจนพ่อพรานคำตามเข้ามาช่วยเหลือได้ทันโดยความห่วงใยลูกสาวแต่ก็ถือว่าแก้วได้สอบผ่านการเป็นพรานมืออาชีพได้แล้วพ่อพรานคำได้ใช้มีดกรีดและถลกเอาหนังหน้าเสือเก็บใส่ย่ามและเดินกลับไปด้วยเพื่อเก็บเอาไว้เป็นเครื่องเตือนใจให้ลูกสาวได้เห็นว่าครั้งต่อไปอย่าได้พลาดท่าแบบนี้อีกนั่นอาจจะหมายถึงจะไม่ได้มีชีวิตรอดกลับมาได้อีกหากต่อไปต้องเข้าป่าไปเพียงคนเดียวเพราะตัวของพ่อพรานคำเองก็แก่ชราไปมากแล้วสองพ่อลูกพากันจูงมือเดินกลับไปทางหมู่บ้านโชคดีที่ระหว่างทางได้กระต่ายป่าติดมือกลับบ้านไปเป็นเสบียงอาหารถึง3ตัวหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อพรานคำถึงยอมปล่อยให้แก้วเข้าป่าไปเพียงลำพังได้เพียงคนเดียวไม่ต้องห่วงว่าจะมีภัยอันตรายอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวอีก